เนี่ยเรากำลังผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ สวยอะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เห็นนะว่ามันแบบคือมันก็ได้ feel ของคนที่ ได้นั่งรถไฟ แล้วเราก็จะได้เห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเนี่ยเรากำลังผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควนะแล้วเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เขายืนอยู่แล้วเขาก็รอถ่ายภาพเราเหมือนกันสวยมาก โห มีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะอยู่ตรงริมแม่น้ำแควด้วย แล้วเนี่ยค่ะคือ จากมุมที่อยู่ข้างนอกกับมุมของคนที่นั่งอยู่ในรถไฟมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะไม่ใช่แค่สวยนะคะแต่ว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยคือตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์เขาบอกว่า ในอดีตอะในยุคสงครามโลกครั้งที่สองอะค่ะตอนที่ญี่ปุ่นมาสร้างรถไฟสายมรณะที่ว่าเนี่ยนะคะก็จะใช้ในการขนยุทโธปกรณ์ต่างๆในขณะที่ทางฝั่งของสัมพันธมิตรที่เป็นกลุ่มประเทศมหาอำนาจเนี่ยก็จะมาทิ้งระเบิดมาทำลายเส้นทางตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตด้วยค่ะ